เข้ามาในสวนก็ หญ้างามแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ พอช่วงเข้าหน้าฝน ต้นบักสีดาก็ รู้สึกว่าเออ เบาแห้งไปนิดนึงพี่น้อง เอ่อบ่ได้หดปานใด บ่ได้ค่อยได้หดน้ำ เพราะว่าก็ เอ่อใส่แต่ เอ่อปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ดูแลพวก แมลงตอนนี้ช่วงนี้ก็ พอย่างเข้าหน้าฝนก็เริ่ม อ่าจะเป็นหน่วยพี่น้อง เริ่มจะจับหน่วยจับดอกแล้วเพราะว่า อ่า ดูว่าสดชื่นขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนั่นก็ ดอกก็ร่วง ช่วงนี้ก็กำลังเป็นหน่วยกำลัง อ่าที่ เริ่มจะได้ห่อ ไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็ค่อย ดูแลพวก แมลงตอนนี้ พอช่วงหน้าแล้งก็แล้งคักปีนี้ก็เลย เอ่อผลผลิตบ่มี เอ่อบักสีดา ห่อ บ่ค่อยได้ห่อพี่น้อง เลยหน้าฝนก็ ดีอย่างเสียอย่างพี่น้อง แต่ว่าหญ้าก็โอ้ยงาม มานะ ตัดแล้วขึ้นเขียวงามอีกคือเก่าหญ้า กำลังสิได้ไล่ห่อพี่น้อง บักสีดาก็ได้ ไล่ห่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ดูแลใส่ปุ๋ย พวกแมลง เริ่มจะดีขึ้น ฟังบักเงาะนี่ก็เริ่ม จะดีขึ้นแล้วพี่น้องแต่ว่า หญ้าหก ใส่ปุ๋ยคอกก็ไปแล้วใส่ปุ๋ยคอก เข้าไปแล้วก็ นี่ก็ฝนตกมาเมื่อวานนี้ ก็บ่แห้งตกพอลิ่นๆนี่ละ แต่ว่าพื้นดินก็ยัง ชุ่มชื้นอยู่ แต่ยังบ่ทันได้คุ้มโคนต้นพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวก็สิอ่า พรวนดินรอบข้างใส่ ใส่ปุ๋ยคอกเราก็สิได้ อ่า คุ้ม หา วัสดุมาคุ้ม ให้หนาๆไว้ อ่าคุ้นดินขึ้น ให้หนา ก็ดีขึ้นดีขึ้นพี่น้องแต่ว่า หญ้าก็บ่เป็นหยัง เอาอยู่โคนต้นออกซะก่อน เอาอยู่โคนต้นออก แล้วก็ อยู่ อ่าทางนอกนี่บ่มีพืชที่ว่า จะให้ผลผลิตก็ปล่อยมันไว้ก่อน ปล่อยมันไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัด ให้คุ้มหน้าดินไว้ความชุ่มชื้นไว้ หญ้างามพี่น้องหญ้างาม ดินดีก็หญ้างามล่ะพี่น้อง อ่า แสดงว่าคันหญ้างามก็หมายความว่าต้องดินดี อืม มางอกับส้นนี่ก็ ปลูกอยู่มัน เหลือรอดอยู่ประมาณ สี่สิบกว่าต้นละพี่น้อง จากห้าหกสิบต้นก็ได้ เพราะว่าก็มีตายมั่ง ดูแลใส่ปุ๋ยแล้วก็สิได้คุ้ม โค่นต้นพี่น้องต้นเนี่ย มื่อนี้ฝนก็ดูท่าทางว่าน่าจะบ่ตก เอ่อทุกต้นก็แตกยอด ใบเขียว ใบเขียวเริ่มใบเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้อง เออน่าจะดีขึ้น น่าจะดีขึ้นอยู่อืม ต้นนี้ก็แตกยอดขึ้นมา อืมเพิ่งได้ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป ปุ๋ยคอกเข้าไปแต่ว่ายังบ่ทันได้ หาวัสดุมาคุ้ม โค่นต้นอยู่ เดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในสวนนี่ก็เฮ็ดหลายแนว ก็เลย ค่อยๆเฮ็ดไป ต้นนี้ก็กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมา นี่ก็งาต้นนี้ก็ กำลังแตกยอดยอดกำลังเดินพี่น้อง แต่ว่าหญ้าโอ้พุ่น เต็มไปด้วยหญ้ามองไม่เห็นต้นไม้ที่ว่าปลูกไว้เลย <laughs> งามเร็วครับ งามงามหญ้างาม ดินดีก็หญ้างามเอา ว่าเข้าไป เออ ฟังสวนบักฝรั่งนี่กับบักสีดานี่ก็กำลัง จับหน่วยพี่น้องกำลังทยอยจะได้ห่อไปเรื่อยๆ หญ้างามหลายพี่น้องหญ้านี่ นี่ก็ในบ่อพักน้ำก็ เอาหอยเชอรี่สีทอง จากบ่อเล็กขึ้นมาปล่อย อ่าในบ่อใหญ่นี่เราก็รู้สึกว่าหน่วยของเขาจะสะอาดสะอ้านดีพี่น้อง แล้วก็ดูสดชื่นอืม ดูงามดี เพราะว่าเขาบ่แออัด <coughs> อยู่บ่อน้อยๆก็แออัด รู้สึกว่าอยู่นี่เขาจะ ลูกของเขาจะสะอาดสะอ้าน งามพี่น้องงาม ก็น่ะจับอยู่ทางเผา กินทางเผาเต็มอยู่ก็น่ะ อ่า ปล่อยในสองบ่อนี่ก็ ไข่ก็ไข่อยู่ตามนี่แหละพี่น้อง ตามขอบบ่อนี่ น่ะไข่เขาแดงๆอยู่นี่ เอานี่ก็ ไข่อยู่ในกันผักอีโจกนี่ละ นี่ก็ปล่อย อยู่นี่ละนี่ อยู่น้ำผักอีโจกนี่พี่น้อง ก็อยู่นี่ ก็อยู่น้ำฟังนี่ละ รู้สึกว่าเออ เขาหน่วยเขาสะอาด สะอาดดี อืมสมบูรณ์ เดี๋ยวก็จะได้ผ้า อันใดได้ใส่ก็จะได้คัดออก คัดออก ได้ใส่แล้วก็คัดออกพี่น้อง คัดออกผ้าเขาไป หาต้นทุนต่อไป เด้ ก็ผักอีโจกเต็มอยู่เนี่ย อืม ปล่อยได้บ่ใหญ่ๆจังซี่ก็ดีพี่น้องเพราะว่า เขาก็รู้สึกว่าเขาจะ เอ่อ ดีใจอ่ะไม่ได้น้ำบ่ใหญ่จังซี่นะเพิ่งแล้ว อืม บ่นี่ก็หนาแน่นพอสมควร เดี๋ยวก็สิได้ เมื่อใดที่ เขาได้ใส่แล้วก็ จะคัดออกไป พี่น้อง อ่า ต้นหมอนมันไป หมอนมันบุรีปลูกไว้นี่ ว่าสิเฮ็ดเป็นซุ้มมันซั่นพี่น้อง เออมันสิเป็นซุ้มให้บ่นี่ อ่าอยู่หน้าสวนนี่ อยู่หน้าฟาร์มเออฟาร์มอึ่งนี่ อ่าปลูกไว้กำลังงาม อ่าปลูกไว้หาต้นพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดเป็นซุ้มออกไปนี่ละ เฮ็ดเป็นซุ้มไปซะนี่ อ่า ติดกันแล้วก็บ่ออึ่งนี่ทางหน้าบ่ออึ่งก็สิเฮ็ดให้เป็นซุ้มไป ลูกอึ่งก็ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่ง อีกเทื่อนึง การเพาะลูกอึ่ง มันไปหาเห็ดมื้อนี้ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องเพิ่งเริ่มออก เพราะว่า เอ่อฝนมันก็ตกบ่แห้ง ถึงภูก็บ่ทันชุ่มฉ่ำปานใด น้ำก็บ่น้ำก็บ่ไหลมันบ่มันมันแห้งมันน่ะไปเพราะว่าฝนทิ้งช่วงมาหลายมื้อ แห้งก็เลยเห็ดก็ ออกบ่ทันหลาย เดี๋ยวตอนช่วงเห็ดออกหลายๆก็สิ ตามไปเก็บตามไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ